สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับแหมที่อยากจะสร้างบุญสร้างกุศลนะครับใน เดือนเมษายนนี้นะครับช่วงสงกรานต์นี้ทำอะไรดีนะครับเขาบอกว่าแหมสำหรับใครที่อยากจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะหรือว่าบางคนที่กำลังหางานทุงงานทำอยู่นะครับอ่ะไพ่มันขึ้นมาประมาณนี้นะครับเขาบอกว่ามันจะมีสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆอาจจะส่งเขาเรียกอาจจะเป็นแนวทางเกี่ยวกับเรื่องของงานเรื่องของการนะครับนะเขาบอกว่าให้ไปทำบุญกุศลนะกับผีไร้ญาตินะครับหรือว่าพวกเอ่อ โลงศพนะ สำหรับคนอนาถาที่วัดเขามีนะครับหรือว่าพวกมูลนิธินะครับนะถ้าคนที่อยู่กรุงเทพเนี่ยก็ดำดิน บี ที เอส เนี่ยนะครับไปตรงวัดหัวลำโพงนะครับเขาก็จะมีมูลนิธินะแล้วก็เขาเรียกว่าซื้อลุงซื้อโลงก็จะเอาโลงนั้นแหละนะไปช่วยเหลือคนที่บางทีเอ่อเป็น ศพอนาถาบ้างอะไรบ้างนะครับเนี่ยถือได้ว่าหรือบางคนบอกจารย์ไม่ไหวจะไปว่ะจารย์นะก็โอนไปทำบุญได้หรือว่าแม้แต่ในเรื่องของทำบุญตักบาตรนะผมแนะนำอย่างนี้เนาะทำบุญตักบาตรเนี่ยเขาแนะนำว่าก็ให้อุทิศกับพวกนะวิญญาณนะ ผีสางนะครับสัมภเวสีต่างๆนะครับก็อุทิศไปเลยตั้งจิตเนาะไม่ต้องกำหนดก็ได้นะใครที่อยากได้บุญก็ให้มันมารับไปตามนั้นนะบางคนใครบอกแม่งมึงอาจารย์นี่มึงนะงมงายโบราณก็ลองดูนะไม่เสียอะไรนะครับไม่เสียหายอะไรนะเราก็ได้ความสบายอกสบายใจนะครับถัดมานะบางคนบอกแม่อยากได้ความสำเร็จว่าอาจารย์ จะสำเร็จรูปแบบไหนก็อธิษฐานตั้งจิตกันไปนะมันสุดแล้วแต่คุณนะครับนะไพ่เดอะสตาร์เนี่ยมันพูดถึงความสำเร็จนะอันนี้อยู่ใน scope ในเรื่องของสุขภาพร่างกาย นะครับอะไรยังไงเขาบอกว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการที่คุณเนี่ยนะทำบุญเกี่ยวกับ อุปกรณ์การแพทย์นะครับหรือว่าแม้แต่ในเรื่องของ การสร้างโรงพยาบาลเนี่ยก็อยู่ในโหมดนี้เหมือนกันนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับอ่ะถือได้ว่าดีเช่นกันนะครับอ่าไปกันต่อนะครับสุดท้ายบางคนบอกว่าจานการเงินมันไม่ค่อยจะคล่องเนื้อคล่องตัวเลยนี่ไพ่หนึ่งเหรียญนะครับหนึ่งเหรียญเนี่ยแหมลอยออกมาจากฟ้าออกมาจากอากาศเลยทีเดียวเขาบอกคุณเองเนี่ยนะ ทำบุญกับคนที่เอ่อเป็นพวกมูลนิธินะครับนะมันก็จะใกล้เคียงกับอ่าครั้งก่อนๆเนาะอ่าอันนี้อันนั้นมันผีไร้ญาตินะอันนี้พวกมูลนิธิเขาก็จะเอาเงินเอาทองเนี่ยไปซื้อในเรื่องของอุปกรณ์นะช่วยเหลือคนเครื่องปั๊มหัวใจนะหรือว่าจะเป็นพลาสเตอร์ยาก็ <laughs> อะไรวะ <laughs> อุปกรณ์นั่นแหละอ่ะเอออุปกรณ์ในรถฉุกเฉินนั่นแหละนะประมาณนี้สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับก็ช่วงห่วงเมษาก็เราทำอะไรได้ก็ทำไปนะดีทั้งนั้นแหละนะครับยังไงอาจารย์อาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้ขอให้ชาวราศีสิงห์เฮงๆรวยๆในช่วงสงกรานต์นี้เลยทีเดียวนะจ๊ะ